เย่เย่เย่ สวัสดีวันหยุดนะคะวันนี้วันหยุด ฮะ <laughs> เขาบอกว่าเราไม่มีไมโครโฟนเราบอกเรามีเราก็เลยต้องเปิดอก เราเนี่ยใส่มิดชิดเลย เสื้อผ้ากันหนาว เขา ไม่ใส่ หนาวอ่ะยังแปดองศาอยู่เลย ล้างทำไมก็ไม่รู้ เมื่อวานมีพายุนะคะ พายุลมแรงมาก ที่ไอสมัยอะไรวะ อะไรนก
Bare, bare den der. Bare du ikke putter så meget vand på den. Og hvis den, den der øverst, så den andre det ud, så den ikke.
โอเค โอเค
Du skal bo og klune. โอเค ความสุขในแบบของเราเนาะ ถ้าไม่อยากไปเที่ยวไหนก็งานรอบบ้านนี่แหละค่ะ เยอะแยะเต็มไปหมด ยิ่งช่วงหน้า summer นะ เดี๋ยวคอยดูนะ ในสวนนี่มีอะไรทำเยอะแยะหลายๆอย่างแม้กระทั่งทำความสะอาดพื้นเนี่ย ทำความสะอาดพื้น
พื้นเนี่ยเห็นไหมคะ พื้นคราบตะไคร้เนี่ยภาคคราบเนี่ยแต่เราก็มีมีเครื่องขูดออกนะ เนี่ย ทุกปีทุกปีลุงเขาขูดออกนะคะ ปีที่แล้วโมนาก็ ขูดออกอยู่
ช่วยแกทำอยู่เนาะ ปีนี้เดี๋ยวก็มีอีกแหละ กิจกรรมทำเยอะแยะเลยนะคะ ตอนนี้ก็ ยังหนาวหน่อยๆก็ได้แค่ นี่แหละ ทำความสะอาด จ้างเขาทำก็หลายบาทนะ Ved de hinanden vasker det er hvad koster for en? Ja. Okay. Men ved de vi lejlighed det er jeg tror hvad koster to tre hundrede for det hele området for tag for vind. Ja, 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 ja.
ถ้าเป็นอพาร์ตเมนต์แต่ก่อนอพาร์ตเมนต์โมนาน่าจะสามร้อยนะคะ แต่โมนาก็ ไม่ได้จ้าง ทำเองนะคะ แต่ตอนลุงคนเก่าอยู่เขาก็จ้างนะ จ้างพอเรามาอยู่กับแกแกก็ทำเองนะ แกไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าเขาเรียกว่าอะไรไม่ใช่ว่าขี้เหนียวนะคะแต่เพียงแต่ว่า เราไม่ให้แกจ้าง เราไม่ให้แกจ้างลุงฝรั่งคนเก่านะคะแต่คนนี้เขาไม่เคยจ้างอยู่แล้วเขาทำเอง ลุงคนนี้เขาทำเอง หาดูหาหาดู บัวเดมฟอร์เวสเตอร์เดนแฮวินด้วย เดนแฮ ไหนฟอหาดูเฟียมน้องเฟียมโอเค เขาไม่เคยจ้างใครเลย <laughs> เนาะดูหาอิงเพลง โอเคก็ อย่าอย่าฟอเทลเดมดูหาอิงเพลง ดูเลเวอร์เอดูเลเวอร์ ใส่ดูเลเวอร์เซล เนี่ยก็ดิสิ ชอบนะไม่ใช่ว่าไม่ชอบพูดบอกว่าตัวเองไม่มีตังค์นี่เขาชอบนะ <laughs> เขาบอกว่าแฟนฉันมาช่วยฉันเพราะว่าเขาอยากทำวิดีโออืมช่างกล้าพูดเนาะ ขยันพูดซะด้วย เขาต้องการทำวิดีโอเขาเลยมาช่วยฉันว่าซ่าน มันก็ประมาณนั้นแหละก็อยากมีวิดีโอเนาะ เป็นกิจกรรม เป็นกิจกรรมร่วมกันพ่อคุณ นะ เชื่อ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  วัด นี่แหละคือความสุขสไตล์เรานะคะแล้วแต่คนชอบเนาะ อะไรก็ได้ที่มันเป็นความสุขทำไปเถอะค่ะ แต่ความสุขของเรามันอาจจะไม่หรูหราเหมือนคนอื่นเขา คนอื่นเขาความสุขอาจจะหรูหราแต่ความสุขของเราแค่อย่างนี้แต่มันอยู่ที่เราชอบด้วยแหละ เราไม่ชอบที่จะไปเที่ยวไหนเราก็อยู่บ้าน คนไหนที่เขาชอบจะไปเที่ยวก็คือไปแล้วก็ดีใจด้วยแต่ไปแล้วอย่ามาบ่นนะ บางทีไปแล้วมาบ่นแล้วไม่ดีดีไม่ดีไอ้พวกที่ไปด้วยกันแหละมานินทากันเองเนาะ คนนู้นทำตัวแบบนี้คนนี้ทำตัวแบบนั้น นินทากันเอง ยังไงยังไงก็มีนินทา ก็คือถ้าเข้าสังคมแล้ว ก็เป็นประมาณนั้นแหละ นินทาแล้วไม่เสียหายก็ดีไปถ้าคนไหนนินทากันแล้วเสียหายก็เป็นเรื่องเป็นราวมีปากมีเสียงกันอีก รำคาญโมนาเลยไม่ค่อย ไปไหนเยอะเพราะว่า ไม่มีเวลา นะ อย่างนี้ซะดีกว่า ไม่มีเวลา อืม น้ำแป๊บที่เหลือแกก็เอา ล้างประตู ดูทางออก เดี๋ยวปีนี้คงจะสนุกกับการทำสวนนะคะเพราะว่า เรามีการทำโครงการทำเขาเรียกว่าอะไร มีโครงสร้างไว้อยู่แล้วอย่างเช่น ซิวหูดลงปลูกผักเนี่ยเราก็รู้แล้วว่าเราทำยังไงไว้ตอนนี้ไอ้คอกปลูกผักข้างนอก ที่มันสามารถทนแดดทนฝนทนหนาวทนแดดทนฝนทนหนาวทนอากาศได้ พืชอะไรที่เราจะมาวางข้างนอกเราก็ขยายใหญ่ขึ้นจากแต่ก่อนอะเล็กเนาะ เราปีนี้ลุงก็ขยายใหญ่ขึ้นซื้อแบบใหญ่มาให้ สะใจเลยนะคะ แล้วตรงแนวเนี่ยจากแต่ก่อนโมนามีแค่ตรงแค่ช่วงอ่างใช่ไหมคะ ตอนนี้ลุงก็ทำยาวมาให้ถึงนู่นเลย ก็คือได้ดอกไม้หลายต้นค่ะเนาะ ปีนี้ก็ได้สนุกอีก สนุกกับการ ทำสวนนะคะ มองค้อนหน้าทำไมคะ ไปแล้วมาดูเมีย อ๋อ สี่ฟุตเปอร์เซ็นต์อะไรวะ อืม อ๋อ เขาบอกเมื่อวานที่ลมมันแรงอ่ะมันพัดไอ มันพัดไอเหล็กคอกไปถูก ไปถูกรั้วบ้านชาวบ้านเขาบ้านเพื่อนบ้าน ลมมันแรงมากเลยเมื่อวานเนี่ย พัดตรงตุ่มตุ่มตุ่มนะ น่ากลัว อืมมีอันนี้ด้วย มีรถสิบล้อ รถสิบล้อมันฟั่มใช่ไหม อืม รถสิบล้อมันฟั่มนะคะ บนทางด่วนเนาะเมื่อวานนี้ที่ ที่ ลมแรงพายุอ่ะอืม ที่ออกข่าวนะคะกิ่งมงกิ่งไม้ล้มทับ ทางเนาะ ที่ออกข่าว พลังแสงอาทิตย์น้อยๆให้กับหลอดไฟที่ เป็น ที่เราวางเป็นเส้นนะเราไม่ต้องใช้ไฟบ้านเรานะคะ อันนี้เราใช้พลังแสงอาทิตย์สำหรับหลอดไฟดวงเล็กๆพวกนี้เนาะ ตอนคืนมันก็ สว่างแจ่ม ไอ้พวกนี้ก็ใช้แสงแสงอาทิตย์นะคะ เราไม่ได้ใช้หลอดไฟอะไรเลยเนาะนี่อันนี้คือพลังแสงอาทิตย์ของมันตอนกลางคืนมันก็จะมีแสงไฟในนี้นะคะ ก็ สวีทและโรแมนติกเล็กๆน้อยๆนะ น่ารักน่ารักนะคะ เราออกมาข้างนอกอย่างนี้ด้วยก็ก็มีแรงทำนู่นทำนี่นะคะแต่ถ้าพอเราอยู่ข้างในคือแกก็จะเดินวนเข้าไปหาเราข้างในบ้านอยู่นั่นแหละ เราออกมานี่เราไม่ต้องจับอะไรแต่เพียงแต่ว่า <coughs> ออกมาหาเขาหน่อยนึงก็ ก็ประมาณนี้แหละ บัวไฟเยี่ยม <laughs> โมนาก็ถามว่าจะให้ฉันช่วยอะไรไหมเขาก็พูดปาก <laughs> แล้วมาดู เตรียมเก็บเตรียมเคลียร์แล้วเดี๋ยว แต่นี่ก็เพิ่งเดือนกุมภาแต่กุมภานี่ยังหนาวอยู่เลยนะปีนี้หนาวนานนะคะนานมากๆเลยอะ อะไรเนาะ อะไรเอ่ย แล้วดูลิละแมนอ๋อ ดูต้นอันนี้ต้นองุ่นนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะมันแห้งๆนะแต่ถึงเวลาเดี๋ยวเขาก็ออกใบออกอะไรมานะคะ ถ้าเป็นโมนาโมนาก็จะตัดหมดนะแต่ ไปดูซิว่ามันจะขึ้นมายังไงเนาะ
สวัสดีค่ะป้าโมนาพาแซบสะใภ้เดนมาร์กค่ะ งานต่อไปของป้าโมนาวันนี้ก็คือ ย้าย ย้ายกระถางพวกย้ายเขาเรียกว่า กระถางพลาสติกกันเนาะ ไปเก็บในให้ถูกที่นะคะเนาะ วันนี้ก็มีงานทำอีกชิ้นแล้วนะคะ หลังจากช่วยลุงเช็ดกระจก เรียบร้อยแล้วเราก็จะเคลียร์โรงปลูกผัก เริ่มเคลียร์ทำความสะอาดเนาะ ปีนี้ ปีนี้นะคะ ลุงมีแผนว่าเราจะทำที่ปลูกพริกในโซนแบบนี้นะคะ ปีที่แล้วเราจะอยู่ในแนวนอนเนาะปีที่ปีนี้เราจะทำในท่าในแนวตั้งท่านี้นะคะ เนาะเดี๋ยวเราไปซื้อเพิ่มมาอีกสองชิ้นนะคะวางด้านนู้น จะจะวางฝั่งละสี่นะคะปีที่แล้วเราได้ เราก็วางฝั่งละสี่แต่มันเป็นพลาสติกโฟม เป็นแบบปลูกแบบโฟมปีนี้ลุงจะ สั่งแบบนี้มาทั้งหมดเลย สั่งพลาสติกดำอย่างนี้มามันทนทานดีค่ะแล้วมันใช้ได้หลายปีตอนนี้บ้านโมนามีทั้งหมด หกชิ้นนะคะเนาะ ก็คือหกชิ้นอย่างนี้ ปีนี้สนุกแน่เลยมีผักมีอะไร ได้เล่นได้ทำหลายๆอย่างนะคะ เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆอีกอะไรเนาะ นี่ เม็ดผักชีลาวของป้าโมนาตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะป้าโมนาก็แขวนไว้เนาะ เดี๋ยวพอให้มันร้อนกว่านี้สักหน่อยหนึ่งป้าโมนาก็จะเอาไปลงดินนะคะ อันนี้เป็นเม็ดผักชี ผักชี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 ฝรั่งใช่ไหมอืมผักชีลาวผักชีฝรั่งนะคะ เนาะ ส่วนลุงข้างนอกก็หว่านปุ๋ยอีกแล้วค่ะงานใหม่ของลุงนะคะก็คือหว่านปุ๋ยนะคะ Skat den side du må ikke så meget fordi jeg skal gå forbi den her.
Bare gå.
อ่าโอเค ก็คือ โมนาจะต้องเดินผ่านทางนี้แล้วเอากระถางไปเก็บนะคะ กระถางพลาสติกเนาะ โอเคค่ะไปทำงานด้วยกันดีกว่าเนาะ ไป ลุงก็คือจะหว่านปุ๋ยให้มัน ขนาดเขียวอยู่แล้วเนาะก็ยังจะหว่านอีก นี่ โมนาก็จะเอามาวางที่ชั้นตรงนี้นะคะ ชั้นนี้เราก็ย้ายมาจากข้าง เนาะโอเค ชั้นวาง วางกระถางโดยเฉพาะ Vi skal flytte dem นะคะ แล้วเราก็ย้าย หนักๆเราก็วางข้างล่างเนาะเบาๆเราก็ขึ้นข้างบนนะคะ ส่วนอันนี้หนักก็จริงแต่ พื้นที่ว่างเราก็จับใส่ไป อันนี้คือเราจัดมาแล้วเนาะ ถามว่าเรียบร้อยไหมฮือ นี่เนาะ เราก็มาวางชั้นนี้เราก็จะมาจับเวลาเราต้องการกระถางใบไหนเราก็มาหาชั้นของเรานะคะ รีไซเคิลไปในตัว อันนี้เราซื้อดอกมงดอกไม้มาแล้วมัน เต็มเนาะเราก็มาวางไว้อย่างเงี้ยเอาไว้รีไซเคิลใช้นะคะ เนาะ ตามนี้โอเค
ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอวันหยุดของป้าโมนาพาแซบสะใภ้เดนมาร์กนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีกินมีใช้ตลอดไปค่ะ สวัสดีค่ะ